สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ได้เวลาเอิ้นแล้วเอิ้ดใครแน่แต่ผู้นอนเสยนั่นแหล้วพุ่นปวดโงหัวขึ้นมาเบิ่งแล้ว นอนเสยบ่สนใจไผได้หมองนอนดีโพดเนาะหืมม่วนคักพุ่นน่ะท่านอนลมก็บ่ค่อยแห้งครับหม้องนอนเพิ่นแล้วก็แดดก็บ่มีโอ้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 ลมจังได๋ยังคักจังแน่แท้หม้องนี้มันบังลมพอดีนะพี่น้องลมมันมาซอกนั่นพอดีเอ้เก้าอี้ปลิวเวิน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 เลยอ่ะพี่โดพี่โดทำอะไรอ่ะฮะเดี๋ยวให้อาหารสองทองก่อนตูรูปูเอาให้ละครับแต่เช้าก็เลยเสยนะแต่ได้กินอิ่มแล้วจังซี่ละเสยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเอาเอาหมุนกันเอาเอาเอาเออเอาเอาเออเอากินอาหารเช้ากันครับสำหรับน้องๆสองทองผู้น่ารักครับทองทานและทองแท้คุณไอโดไปเบิ่งไอโดเฮ็ดหยังไปได้ป้าแห้งมาแต่ไสอีกกินปลาแห้ง กินปลาแห้งอีหลีเด้พี่น้องคือถ้าปลาสดๆปลาเป็นๆน่ะเพิ่นบ่กินเลยครับแต่ปลานี่มันมันหนีน้ำบ่รอดน่ะนะมันสิไปค้างอยู่ในเฟืองในหยังจั่งซี้ล่ะมันแห้งมันตากแดดจนมันแห้งน่ะแห้งจนกรอบอ่ะพี่โดสิกินครับนี่เพิ่นสิไปหากินนะกินเรื่อยเห็นบ่ได้คาบมานอนเห็นแป๊บเดียวก็หมดตัวหนึ่งเพราะว่ามันมันกรอบนะพี่น้องมันแห้งมันกรอบปูเขาไปบ้านครับปูเขาไปบ้านยังบ่ทันได้เริ่มเฮ็ดไอ้มุงหลังคาเนาะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดตอนใดเราจั่งค่อยไปร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือครับนี่บรรยากาศยามเช้าๆครับเจ็ดโมงห้าสิบแดดเปรี้ยงๆครับพี่น้องเบิ่งนกนกอันนั้นมันไล่กาครับพี่น้องเบิ่งตัวน้อยๆเด้ อยู่โพนกกขามนั่นก็คือว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นรกเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ โพนกกขามสิเฮ็ดเป็นรกเฟืองครับ แต่ว่าหม่องสระเนี่ยสิเฮ็ดเป็นคอกงัวครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งอีกว่า เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่ส่ำใดนะพี่น้อง เพราะว่า เป้าหมายก็คือ ขายงัวออกให้หมดครับ เหลือไว้แต่วาสนานะพี่น้อง พ่อเอกให้ขายออกให้หมดเลยนะครับ บ่อยากให้ปู่ให้ย่าลำบากว่าซั่น แต่ปู่กับย่าก็ว่าอยากสิเลี้ยงไว้กินหญ้ากินเฟือง อยากเลี้ยงไว้ ได้ฝุ่นได้ปุ๋ย พ่อเอกว่าโอ้ยมันบ่คุ้ม ปุ๋ยฝุ่นนั่นฝุ่นนั่นไอ้ขี้งัวขี้หยังนั่นซื้อเอาโลละ สามสี่พันนะครับพี่น้อง ถ้าแม่นเฮาเลี้ยงต่อไปนี่ก็สิค่าหญ้า ค่าเฟือง ค่านั่นค่านี่แล้วก็ ค่าแรงเฮานำครับพี่น้องต้อง เมื่อยแรงนะพี่น้องแล้วก็ ที่สำคัญคือปู่กับย่าก็อายุหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะครับเนาะเจ็ดสิบกันแล้ว ตอนนี้ก็บ่แม่นสิเจ็ดสิบแล้วบ่ หกสิบกว่าแล้วครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่พ่อเอกบ่อยากให้เลี้ยงนั่นนะพี่น้อง เหตุผลที่บ่อยากให้เลี้ยงแต่ว่าคือผู้เฒ่าบ้านเฮานั่นแหละครับ บ่มีงัวมีควายไปสิอยู่จั่งใดพุ่นนะ บ่มีงัวมีควายเลี้ยงสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพุ่นนะ เพราะว่าแถวบ้านนี่คือเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ไอ้บ่ปลูกผักปลูกหญ้านั่นนะพี่น้องเกี่ยวข้าวออกก็คือบ่มีหยังเฮ็ดนอกจากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ก็เลยต้องเลี้ยงนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงก็คือ เอาไว้ตัวเดียวนั่นล่ะพี่น้องให้เพิ่นเลี้ยงวาสนาตัวเดียวก็พอแล้วจั่งซี้นะ ดีกว่าบ่ไอ้เหลือพอโตจั่งใดมันก็เหลือวาสนาอยู่แล้วนะตัวหนึ่งนะ เพราะว่าวาสนานี่จั่งใดก็บ่ได้ขายครับพี่น้อง ก็สิเลี้ยงไว้เบิ่งจั่งซั้นล่ะ ฮอดเวลาก็คือสิให้เพิ่นผสมมีลูกมีหยังอยู่ดอก ก็ขึ้นอยู่กับไอ้ น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นอยู่กับพ่อเอกแม่หน่อยนำครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ แต่ว่าหลักๆคือ พ่อเอกให้ขายออกให้หมดครับ พ่อเอกให้ขายออกให้หมดครับ งัวกับควาย บ่อยากให้ พ่อกับแม่ลำบากนั่นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นแล้วมัน มันลำบากครับ ยิ่งหน้าที่บ่ได้ปล่อยบ่ได้เอาเอาเพิ่นออกมาผูกกินจั่งซี้เนี่ย ขังเพิ่นไว้น่ะ หาให้กินส่ำใดก็บ่พอเดะพี่น้อง เกี่ยวหญ้าจั่งใดก็บ่พอได้ซื้อหญ้าจั่งใดก็บ่พอเดะอาทิตย์หนึ่งซื้อหญ้า เทื่อหนึ่งสองเทื่อเทื่อละห้าร้อยห้าร้อย มันก็บ่คุ้มอะครับ เอาเงินมาซื้อหญ้าให้งัวจั่งซี้แต่ว่างัวก็บ่มีอ้วนขึ้นนะ กินจั่งใดก็จ่อยคือเก่านะครับมันก็บ่ได้มีคือกันกับว่า บ่แม่นว่าเราซื้อหญ้าให้กินห้าร้อยงัวตัวนี้สิแพงขึ้นห้าร้อย ซื้อหญ้าให้กินพันหนึ่งงัวตัวนี้สิแพงขึ้นพันหนึ่งมันบ่แม่นจั่งซั้นเดะครับ งัวตัวนี้สองหมื่นเจ้าซื้อหญ้าให้กินหมดสองพัน มันจ่อยลง เขามาซื้อเจ้าหมื่นห้า บ่แม่นว่า เขาตีราคาให้หมื่นห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหญ้าให้มันกินก่อนจักสองพันมันสิได้หมื่นเจ็ดมันบ่แม่นเลยครับมันบ่แม่นแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วเลี้ยงพวกนี้นี่ถ้าเกิดว่า บ่อีหลีอีหลอนี่จั่งใดเฮาก็บ่มีกำไรครับ มีแต่ขาดทุนไปเรื่อยมีแต่จมไปเรื่อยครับ เพิ่นก็เลยบ่อยากให้ ปู่กับย่าเลี้ยงนะครับพ่อเอก นี่แหละครับ คือ ส่วนที่ อนาคตนะครับ เรื่องของงัวของควายของของงัวของคอกควายพวกนี้ครับ สิไปอยู่พุ่นละครับหม่องคูสานั่นล่ะเพิ่นสิถมแบบใดลักษณะใดเอาออกจั่งใดเอาไว้จั่งใดก็รอติดตามครับ ตอนนี้คือรอรถ รอรถ แมคโครนะครับเพราะว่าแถวนี้ ดินมันยังบ่แห้งดี รถเพิ่นรถดินเพิ่นก็ยังบ่มานะครับ ถ้ารถดินเพิ่นมาเฮาก็สิมีดินมีหยังมาใส่นะครับพี่น้องแล้วเฮาก็สิสามารถที่สิ ไอ้ วางแผนได้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ